นะครับ วันนี้ส่งงานกันนะครับกับ Ford MC นะครับตอนนี้อัปเกรดไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Daytime Running นะครับ เปิดสวิตช์เลยครับ นี่ครับเวลาเปิดสวิตช์ไฟจะวิ่งเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเรียงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดต่อกันจนเต็มนะครับ โอเคนี่เปิดปานสวิตช์นะครับเปิดไฟเลี้ยวครับ โอเคครับไฟเลี้ยวติดนะครับ เรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ฝาหมากครับ นะครับฝาหมากก็วิ่งแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้มีเพิ่มเติมด้วยอัปเกรดไฟหน้าเป็น LED นะครับตัวนี้จะเป็น LC2 9012 นะครับ LC2 นะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ช่าง เปิดไฟหน้าครับ อัปเกรดไฟหน้าเป็น LED นะครับตัวนี้ในโคมโปรเจคเตอร์นะครับ นี้พร้อมตั้งไฟได้เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford MC นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ